สบายดีป่าลุ
สวัสดีพี่น้องมาหอมข้าวหมากคำพูไว้แต่ข้าวหมาก
ง คำพูบ่
ไว้แทประยายมือตอนเพน ตอนเพนกับเมื่อยาย เพนตึงๆไว้แล้วบัดนี้ ได้กินบ่ได้กินบ่จัก บัดยาม
ยังบ่จะซื้อบอลนะ
หมาก็ซื้อ
ฮะ
เออเขาซื้อ 2 4 6 8
แปะเลย
เพื่อว่าอย่างนะ โอ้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  มามากก็จะสิแล้วเลยลูกเอ้ยสิแล้วเลย สิคือ แม่เดินบ่หนาวเฮ็ดได้ โอ้
เรือจะ
10เดือน10กับ10ห่อ
เรือจะคอ
ยังห่อเดียว อันนี้ ได้ มาคือเห่าแท้
มาละมูเนาะ
เห่าคน คือเห่าทางหน้าค่ะ โอ้ บ่ได้เห่า นี่ดิ ไม่อ่อนดู ไปให้
ทำไมรอบพอบ้า นี่เปิดดู
อยู่มัน
เห็นยังเนาะ
เห็นขี้เกียจบ่ตกล่างซะ เป็นยานยันขี้เกียจเพิ่นว่า เฮ็ดคือที่ยังเด้อ
เห็นแล้วปะดา เขาดาวกับปิ้งเห็ดเด้อจับปลาลู
แกงเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง
แกงเห็ดแล้วแหละจ้า
แกงเห็ดก่อเห็ดเนาะ สบายดีเด้อ
เก็บไปก่อนถึงเฮือจังเล่น
มาหน่อยจังเด้
ใช้ลูกเป็นยัง
กบน้ำ
ว่าดีใจบ่
เซลอยู่ทำมาหน่อยคนเดียวเอาอยู่เรื่องความ คึกคัก มาหน่อยคนเดียวเอาอยู่เลย
มาพี่
ปิ้งเห็ด
มาแกง
หอมๆมีแต่ดอกใหญ่ๆ
แกงเห็ดน้ำมีแต่ดอกใหญ่ๆกินกบกินกับแกงหน่อไม้เหรอ
อับกับ
กับเปื่อย
อับ
เลี้ยงขนาด
อับกับ
<laughs> กำนัน กำนัน กำนันหน่อย แล้วนี่ละ นี่คือเห็ดไข่หอมพี่น้องจี ก็มาตำ ข้าวแรกนำกันด้วยปลาลูมีแกงหน่อไม้แกงเห็ดมานี่แซ่บๆนำกัน
สบายดีป่าลุงมากินข้าวแลงกันนะจ๊ะป่าลุง
จ้า
เขา
เก่งเก่งเก่ง
มากินข้าวแลงน้ำกันนะจ๊ะป่าลุง
จ้าไม่ต้องพูดเก่งเก่ง
มึงหาจกก่อน
อากาศมันกันจะกลับไปได้
ข้าวแรกได้เนาะ
ไม่ใช่ข้าวเช้านะจ๊ะข้าวแลง
ไปทางใดทิศน่ะ
โอ้
ฮะ ใครบ่นี่
จบกับเรา
เฮ้ยโอ้ยเป็นห้อนอย่าไปจก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ปีอบไม่สุกไหม
มาหาแม่ก่อนแม่บริการให้มา มาหาแม่
ไปหาแม่
เลยบ่ซุกเขาสิกิน
โอ้บ่กินแล้วมันบ่สุกจ้ะ
ใส่บ่ซุก
แล้วปีนไผ่นอน
นิดหน่อย
ซุกกว่านี้มันก็ใหม่ทันแล้วเนาะ
ว่าเห็นบอกกูเห็ดนะคือเพิ่นแสงค่ะ
จนเกาะจนบ่มีนุ่มนุ่มอีช่าง
นะจกของกันเฮา สวัสดีพี่น้อง เขาเด้อ
นี่อยากตัวมันซุกนี่ ซุกขัดเป็นยัง
ตื่นยับเขายับเขายับเขา
สวัสดีจ้าพี่น้อง กินข้าว
กินไปไหนน้องใหม่บ่ กินเฮ็ดกินกบ กินตัวนี้เถอะ
บอกเป็นเนาะ
ยกกบ ตัวเราจะมารวมวงกินข้าวน้ำใช่กันละ เล็กน้อยก็ได้ แซ่บบ่ยกโป้งให้แซ่บนะ เฮ็ดบ่
เนี่ย
ตักไว้ให้แม่เลยนะ
เนี่ยพอตักมาหายไปนะ
บวงลูก บวงจับบ่มีบ่ เอาลูก ตำเฮ็ดตำเฮ็ดกันนะ กบมีกบบ่ ตำเฮ็ดบ่ บวงนะ แกงหน่อไม้นะบ่
นี่ นี่
ว้าวว้าว
มันจะเตะยัง
เฮ็ด
อืม
เฮ็ดมา
อืม
เว้านะก็คือ
เราเป็นเบิดทำมาว่าอ่ะ
เฮ็ดกับว่าเฮ็ดมันเตี้ย
อันนี้ไปเบิ่ง
เอาเฮ็ดแน่สิ นี่บ่
ไปเบิ่งแล้วก็เอาละมุน
อืม วันเสาร์บ่ได้มันผิด
มันเสา
อ๋อ
ลืมซ้ำ ตัวมันผิด
อืมแล้วมันคิดค่ะ
อืม
มันที่เจ้ากับเบิ่งงาน ผู้ใหญ่มากินละ
อืมสบายแล้วก็มาแล้ว
อืม
มาแต่งแนวมือ ยาย ไปแล้วก็สิไปขึ้นคันแล้วก่อนไปขึ้นดอกไม้มา
นี่บอกขึ้นข้าง
อืม
เขาเรือบ่
อืมมาขึ้นคันถึงได้ดอกไม้เนี่ย หาคู่แล้วก็
พบมันครบ
โอ้เพิ่นฮ้อนโอ้เพิ่นฮ้อนคือขนาด
มันเฮ็ดยากับ สากเขา สากเด้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ที่ว่ามันเป็นยังไง
ไปขึ้นคันแล้วก็
เฮ็ดเอา
สากนั่นแล้วก็มาแล้วนี่
คนคือ
มันคือเฮ็ดเอาซื่อ
เล็บปันเอื่อยแล้วเนาะ
คือหมดคือง่ายเนาะได้
เออ เนี่ยแบบเขาบ่
มันจะปาก
อืม
เขาคือว่าคืองูยักษ์เลย
ได้
ตัวปังคือเขา
อืม
เขาลงมาเที่ยวกันเลยยามหนาว อาบน้ำและอาบแล้ว
ดีนี่ไม่เลี้ยวแล้วเนาะอาหาร กว่าแล้วคันยามหนาวไปกินอยู่แล้ว
เขาอยู่ไส
ไหนเลย
เป็นจะถึงบ่
มันล่มเด้อยู่ที่มันถึงเด้
อืม
มันล่มมันเนาะ
อืม
มีติ๊กบ่ฮะ
หนาวสบาย ได้เขาถ่ายเขาบ้านหันเด็กคัก
ก็สับบ่สับบ่ หืม
จ้ะ
ทางเบิร์
เขาส่ง
ยืดไปย่างเข้าไป ขางพา
มันใช่มันแค่หน่อยๆเนาะคิ้วๆน่ะ ตัวน้อยๆคิ้วๆ
พอขาได้ท่านเงียบผีเบื่อ
แล้วจะเอาโคไปเห็ดบุญ
อัดไปแล้วก็เขา คุณจะใส่ปลาไว้
เออปลากิน แซ่บกินแล้วแซ่บ อืมอันนี้เดียว แล้วว่า
เงื่อนไพ่นี่ก็ต้องเห็ดเป็นขันเนาะเห็ดเป็นแบบเนินลงมาให้รถจักรขึ้นได้แล้วเนาะ
อืม
อืมไปเลย
มันเป็นยางขึ้นมาครับเนาะแล้วขึ้นยางลงมา
อืม
บ่หัน
แม่อุปจับ
เฮ็ดทางใด
เฮ็ดบ่เอาเฮ็ดบ่เอาหยัง
เดี๋ยวเอาประตูน้อยฮะเนินขึ้นไป
ทางนี้
อืม
กินบ่ ฮะ กินเฮ็ดบ่ เอาเฮ็ดมา
หืม
เอามาอีก
หืม
เขาหยาดเกี่ยวให้เบิดซะก่อน
มันจะเห็ดเป็นมันนะ
กินเฮ็ดกินกับข้าว
กินแต่น้ำนัวมัน
กินอะไร
มันบ่กินกันนะ
ถ้าบางทีเยี่ยมบ่มันนะ
มันเยอะขี้เกียจไป เดี๋ยวพวกเห็นได้ขี้เกียจ
อืม
เห็นอยู่บ่ขมกเลยนะ
ให้ปวกข้างคือ
ก็พันกันนี่ได้กำลังข้าว
อันก่อนไม่เห็น
ปืน
อืม
มันผลเนาะ
ปืนจากขวดใช่
แต่บ่เห็นจะมาไปรีเถอะ
แล้ว
เป็นยิ่งขี้เกียจว่า
มันเด้งมาขมก ฮะ ดี ไปหาจะทำได้ขี้เกียจเนี่ยบ่
ถ้าพามาเห็น
กินยาเด้อ
หาใส่ทุกไปเลยน้ำ
น้ำน้ำใหญ่ที่เขาได้อยู่อ่ะ
มาเบิ่ง
เด้อ เราก็นอน
เออให้ก็นอนมันกวางมาให้
เท่าไหร่
เอาข้างหลังอ่ะดิ
อืม
เขาอ่อนเขาแข็ง
หืม
เขาอ่อนเขาแข็ง
อุตตะปะ คือนะ
นี่แหละ
เนี่ยช่วยได้ น่ะเนี่ยดีดเมื่อบ้าน มันไม่ช่วยเขาก็เลยช่วยได้นะ
มันห้องใช่บ่
เบิ่งน้ำก่อนตัวเถาก่อน
บุคมแม่ มัม มัม
เขาเปิดอยู่วัดนั่นเนาะ
มัม มัม
ตัวใดลูกตัวใด เฮ้ยนี่
บุญออกพรรษาบุญมวนเนาะ
มันหนึ่งหาวมันหนึ่งฮอนนะเข้าไป
คืนนี่ก็
เต้ประกาศเลย
มันตื่นยังไม่จ้า
บุญหอขาวอ่ะ
เห็ดหยังเนาะ
มือนะกระตุกหน่อย
บนทางได้เลยเนี่ย ทางเสียงเพลง
อืม น้องน้อยอยากได้กระตุ้นหน่อยบ่
เออ
เออมันจะน้ำแล้วให้มันซื้อมาหา
มันจะฟัง
วานใหญ่ละ บุคมเลย
ป้อนให้เบิ่งดู
วานอะไรเลยสวย วานอะไรสวยสวย วานอะ วานเยอะ วาน
ใช่
วานวะ
ทำหยัง เพชรบ่ มันทอดมันยังห่อนอยู่ ยังห่อนยังห่อน
ยังห่อนเด้อ ยังห่อนเด้ออย่าพาเห็ดเด้อ ยังห่อนยังห่อน อืม
วานเลย
เป็นคือ
ตกบ่ได้กิน
พอกันใหม่คลิปหน้าไปลุง
เนาะ
ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม